โอ้ให้ว่า
เด็ดมานหลายบันเด
หมานจังได้เขาเอามาคืนเบิดอีหว่าเอ้ย
ว้ายอย่างนี้ที่ขืนเลยอีหยัง
คืนตัวเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้า
โอ้เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าคืนแต่ว่าได้เจ็ดห้ามาได้เจ็ดห้ามาก็มาได้อยู่ทุนเจ็ดเก้าบัดนี้
อืม เป็น เป็นหยังเป็นหยังคือบ่ไปเอาเจ็ดห้า
เอาเจ็ดห้าก็ซื้ออยู่ก็พอได้ทุนคืนก็ยังว่าเก็บมันม้อยละแมงละบ่
โอ้เกือบเป็นเกือบถึงแล้ววันที่เจ็ดที่ทางนี้เลยพี่
เว้ยไม่เว้า ว่าอยากพากเลยผมก็ได้
โอ้ยขา ขาสั่นดิกๆขึ้นกันเลย
เออ <laughs> โอ้ย
ซื้อจังหวัดก่อนซื้อหนักหกร้อยคูณหกร้อยเลยบ่เอาอีก
เออ อืม
ลอยออกน้ำก้นวันนี้เนี่ย
มันเป็นจังสั้นก็ยังว่าแต่ว่าก็ถือว่าเลขเข้ายังโอเคเรียนบ่งวดก่อนเท่าไหร่เจ็ดศูนย์ห้าแม่นบ่ล่ะเจ้านาย งวด
แม่นอยู่ในวงมันบ่บ่พลาดบ่ผิดจักตัวเลย
งวด บ่ปิดก็ยังว่าห้วยงวดงวดนี้เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำตัวแรกเขียนนี่ห้าเจ็ดเลยเด้ หนึ่งสี่แถวแรกนี่หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเลยดิ
แม่น เออเออเออ อันละ
แม่นบ่
เอามันก็สิบ่คือหมู่ก็สิไปเอาก็สิจังไดอะ
นั่นละความหมาย
เจ้าของเด่นหาเนาะสิไปเอาเก็บมาจังได
นั่นตัวมันเปลี่ยนจังสัน
เอาก็ซื้อก็พลิกไปพลิกมาก็ได้ดอกเลขหกตัวหนึ่ง
<laughs>
ก็บ่เอาเบิดเอาเอาแค่ตัวเจ้าของมาก็จะไปซื้อเบิดตัวบ่
แต่ขนาดว่าพีกนี่ว่าซื้อสองหน้ากระดาษแต่ซื้ออยู่นี่จนขาดจิมแปะขาดทุน ขนาดว่าพีกนี่
โอ้ยอย่าบอกหลายตั้งนี้มันใส่ค่าเลยบ่ทันได้แล้วอยู่แต่งวดก่อนพุ่นอะ
โอ้ย น้องมาอุกอัง แต่ว่าเพื่อนว่า
งวดนี้ก็ยัง อืม
เลขมันเข่าสองงวดแต่ว่าเขาเอาบ่ได้
งวดนี้ก็ ติดหนี้เขาอยู่นี่ฮะ
เลขมันเข่าแล้วหลายงวดมาแล้วเขาเอาบ่ได้เขาเขาบ่มันบ่ถือตัวเด่นเนาะว่าง่ายๆต่อไป
บ่มันมันเป็นทั้งเงินใจเจ้าของนั่นหลงไปทั้งหนึ่งหลายปวด
สูตรเดียวกันคันว่างสั่น
เออหลงไปทั้งหนึ่งไปสิบห้าสิบหกสิบสี่สิบเจ็ดพูนะ
พูดแล้วความหมาย
อันนี้มันเป็นความเป็นความหมายเป็นความผิดของเจ้าของพร้อม
สิบห้ากับสิบหกนี่ให้ว่า ให้ว่าคันออกสิบห้ากับสิบหกเขาเอิ้นเสียบุญผ้าโศกงวดบางหนึ่งหัน
บ่
ว้ายคันออกสิบห้าสิบหกเขาเอิ้นเสียบุญผ้าโศกกันยังวะ
โอ้ยบ่ว่าเลยวางยานี่โอ้ยคันซื้อสามตัวเนาะซื้ออหยังเนาะสามตัว อันนี้เก้าหนึ่งห้าบ่
ครับ
ซื้อไว้ ห้าร้อยคูณห้าร้อยว่าเสียวคักๆโดดซักต่อซ้ำห้าขวบมันนี่
โอ้ยหน่อยจักสิว่าจังไหนแต่แต่ว่าก็ ถือว่าเลขเข้านี่เลขหกตัวมา มาได้ดีเนาะมาได้สวย อ่า
แม่น ท่านจังที่ผู้ฉลาดนะบ่แม่นบ่ได้ว่าผู้นั้นบ่โง่ผู้โง่เด้อ
ครับ ครับ
คือเอาหกตัวมาเรียงใส่กระดาษเลย
ครับ
โยงเลย บ่พลาดจักเที่ยบ่ซื่อดอก
มันนั่นตัวก็จังว่าข่อยว่าอยู่โอ้ยข่อยเลขออกโอ้ยเสียงหนองคาย เฮ็ดเวียกข่อยแล้วข่อยมักเจ็ดอยู่ว่าเข้าเจ็ดนี่ข่อย พอดีข่อยข่อยก็ได้ซื้อไว้อยู่ดอกว่าความหมายกับเรื่องของเรื่องกับ
อืม
ปูถมดินคิดพ่อปูถมดิน
เห็นบ่เด่น เด่นหาเด่นหนึ่งเด่นหาเด่นหนึ่งก็หามาเห็นบ่
ครับ
แต่ยังมันบ่ได้เสียจักอันหรือบ่ได้ถิ่มจักอันถิ่มตัวหนึ่ง
หันตัว
จังว่าย่ำมันเข้ามันเข้าคักซะอย่างในสูตรนี่เข้าคักซะอย่าง เข้าจนมุนอีเล่
บ่เข้าแต่หกหนึ่งหนึ่งนี่แหละเนาะบ่เข้า
เออเฮ้ยบ่อยากบอกว่าแต่ว่าแต่ว่าอย่าเผลอ
ไว้บ่เผลอบ่เผลอ
อย่าเผลอเด้มันสิเด่นอยู่ สามสี่ งวดตามสถิติเฮ็ดมาน่ะ
ครับ
คันเข้าเข้าตรงๆเลย
ไว้บ่ว่าแล้ว
เออใส่ไปรวดร้อยร้อยกะยามันอย่าไปเว้าสู่ผู้อื่นฟังบางเทื่อมันบ่เข้า
ครับ
อันนี้บ่ถิ่มนี่แหม่ใส่ร้อยร้อยไว้ติดมือไว้ บ่ต้องกลับ
ครับ
ถ้ามันเข้าเห็นว่าตามมันเข้ามาอันว่าเข้าบ่ได้กลับเลย
ยามมันออกมันออกมาตรง ครับ
ว่ามันเข้าสิดิมันมันสิบังเอิญมาจนได้ล่ะเบิ่งมันนะ
มันต้องมีความบังเอิญของเฮาจักเที่ย
บ่พอสิ บ่ เออ มันบ่มีอัน มันต้องมีสักวันล่ะ
ครับ
ว่าสิติดไว้ติดไว้ตลอดติดร้อยร้อยร้อยบ่พอสิโชคย้อนเนาะ
บ่มันก็บ่ถูกดอกมันหังมันบ่ถูกมันพอกับนั่นนี่แหล้วความหมายเอ้า
โอ้ยบ่เกินบ่เกินสามงวดคันถือได้กำไรล้วนร้อยหนึ่งน่ะ
บัด ว้ายบ่ว่าแล้วเนาะ
อีหลี
ไม่บ่ว่าจะได้กำไรแล้วได้จักเท่าพุ่นใดบุ
อันอย่าอย่านั่นเด้อบัดนี้งวดนี้มัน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 สิมาซื้อกันอยู่ดิ
เอ้า งามอยู่ดิ
มันสิมาซื้อกันอยู่ดิ
งามอยู่งามอยู่
เจ้าถ้าเบิ่ง เจ้าเห็นในเลขตารางไป
ครับครับยังบ่ทันเห็นกำลังว่าสิมาเว้ากันเรื่องเลขดิเอียนี่
แต่ส่งไปทั้งไลน์เลยเด้
ส่งทางไลน์จังไดผู้หนึงกำลังสัมภาษณ์สดอยู่ตอนนี้
โอ้ เออ ถ้าบอกไปทั่วที่ทั่วแดนตัดถิ่นนี่ล่ะ
เอาตัดอยู่อีพ่อเอ้ยผู้ใดสิไปไว้กันให้เสียหน้าเดี๋ยวนี้
มันมันโคมปลาโคมเมียก็จะแดกเอาบนสุคำ
โอ้ยบ่ได
กินประกาศน้อยก็เอาเว้ยโอ้
้ เอ้ย
ยคนมึงคนหนึ่งบ่ได้แต่งตัวเนาะ
เออ บ่ได้ทันท่าฮอดแป้ง
บ่ได้แต่งตัวไปฟ้อนหน้าเวทีมันสิเป็นแต่เบิ่งหวา
อื มนั่นเห็นบ่ เอาง่ายๆเอาง่ายๆว่าเลขเซียนหนองคายนี่มนต์ขลังยังบ่จางมนต์ขลังยังมี เนาะ
อืม
บัดนี้เฮาสิมาเว้ากันเรื่องเลขบ่ดิบัดนี้สิมาเว้ากันเรื่องเลขเลขในตารางนี่เริ่มเริ่มจังไดเด้อบัดนี้เด้อ
ว่า ที่ตารางไว้คือเก่าหั่นล่ะ
ตีไว้แล้วตีไว้แล้ว
โอ้ยการมาแล้วเนี่ย
ว้ายเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วดิเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะสิ
เอาเอาเกี่ยวกอกเว้าเว้าโดนหลาย
ครับ
เอา แถวข้างบนเนี่ย ห้าสองเจ็ด
เดี๋ยวต้องบนห้าสองเจ็ดเนาะ
ครับ
ห้าสองเจ็ดครับผม
ตอนนี้แถวข้างล่างกับศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ เก้าหนึ่งครับ
นะ วันนี้ก็เขียนว่า เลขเด่น
เขียนว่าเด่นเนาะ
เลขเด่นเลขวิ่งอ่ะเออเด่นเด่น
อ๋อเด่นให้วิ่ง
เด่นสองตัวนะ
อ๋อวิ่งวิ่งเนาะ
เลขวิ่งกันนะเลขวิ่งกันนะเอิ้นคนละอย่าง
อ๋อ โอ้เด็กเด่นนี่ละเอาเอาวิ่งนี่ละไป
เนาะ
วิ่งนี่ละแต่ว่าก็ บ่แม่นนั่นเด้อผู้ชมเอ้ยบ่บ่ว่าบ่ได้เว้าผิด
เนาะศูนย์กับ ศูนย์ศูนย์กับห้า
อ่ะเรียบร้อยครับ
ศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้าเอ้างวดนี้หามาอีกแล้วบ่
โอ้ยมามาขยันคือยังไงมาเปิ้ลหลายมาแบบ ให้คะแนนเต็มสิบเลย
บ่หาเนี่ย
ห้า
มันบ่เฮ็ดเวียกบ่
ห้านี่ขยันกว่าหมู่
มันบ่เฮ็ดเวียกมันบ่อยู่เฮียนบ่มันคือมาเฮ็ดยังไงครับ
ตัวศูนย์ตัวศูนย์นี่มาเป็นสมมติว่าสมมติว่าให้คะแนนมัน อันคะแนนเป็นสิบนะให้ให้ห้าเจ็ดเนาะให้ห้าเจ็ดคะแนน
ครับผม ครับผม
ให้ศูนย์ให้ศูนย์เนี่ย สี่คะแนนจังซี่นะประมาณนั้นื
อ ม
มันไล่เลี่ยกันก็เลยจับใส่กันเลย
ครับผม
นี่นะ
จับคู่ป่ะนี่
ดีพอดีมาทั้งคู่
จับคู่ป่ะนี่
ตอนนี้จับคู่
ครับ
ห้าสองห้าเก้าห้าเจ็ด
ราคาเนาะ
ตอนนี้แถวล่างอีก
ห้าสอง ห้าเก้า ห้าเจ็ดครับ
นายคนมาบอกในโอ่งเว้ย
มันเฮ็ดจังไหนมันก็จะขีดว่าจังไหนเนาะโทรศัพท์มันห่างมันเลขบ่ถืองวดว่าหนึ่งหั่น
กูฟังเว้าฟังกับฟังบ่ชัดเลย
เออ
เอาเอาเอาหลักศูนย์มันนี่
หลักศูนย์หลักศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ต่อต่อ ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
เลขสามตัวสองหางมันเพียบคือเก่าหันละที่เคยเห็นมากนะ
เลขสามตัวบ่ เดี๋ยวเขียนกันสักกันเด้ออันนี้มันบ่สวยงามปานใดอ้าวเลขสามตัวว่ามาอาจารย์
สามตัวบนก็ห้าเก้าสอง
สามตัวบนห้าเก้าสองเดี๋ยวเด้อ มานี่เด้อ
มันเขียนรอดขากล่องอีกบ่
เขียนรอดขากล้องคือเก่าน่ะ
<laughs>
คือเห็นเดี๋ยวนี้ คือฮู้จักว่าเขียนรอดขากล้อง
จะจะเว้าใน เว้าในโอ่งกับพ่อเหี้ยมันรอดขากล่องอีก
เออ เอาว่าว่ามาว่ามา
เอาหางที่สองหางที่สอง
บางที่แรกยังบ่ได้เขียนอยู่เดี๋ยวนี้
เอา ห้าเก้าสอง
ห้า เก้าสองครับ
หางที่สองก็ห้าศูนย์เก้า
หางที่สองห้า ศูนย์เก้าครับ
เบิดแล้วคันบอกปฏิทินนะ
โอ้ยห่วย มีเท่านี้บอกว่านี่ไหม โอ้ คือแน่นอนแท้ งวดงวดก่อนมีสามหางเด้ออีพอเอ้ย
นะ
งวดก่อนให้มาสามหางเด้
เอาซ้ำนั่นบานนี้งวดนี้มันมันใจขึ้นก็เขา
โอ้งวดนี้มั่นใจแห้ง
มันใจเฮี้ยงงวดนี้ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้เอาขีดเส้น
ห้าศูนย์เก้าอันน่ะ
ขีดเส้นใต้ไปเลยห้าศูนย์เก้าเนาะ อันทั้งสองตัวขีดเส้นใต้บ่อีพอ
แล้วก็ลิ ขีดขีดที่กันสองหาง
ขีดตัว
ลืมบอกเดี๋ยวเลย
ขีดขีดตัวไหนเนี่ย
ร่วมเหลือเงี้ยงโอ้ย เก้าศูนย์ครับอ่าห้าเก้า
เก้าศูนย์กับห้าเก้า มันบ่ออกงวดนี้มันจีงวดหน้าให้ห้าเก้าอีกเด้อคันงวดนี้บ่ออกเด้อเพราะว่าให้สองงวดเลยได้ห้าเก้า
ครับนั่นน่ะ
ยินบ่
นี่ล่ะบ่รู้ แต่ว่างวดนี้ที่ที่มักเนี่ยมักเก้าศูนย์
โอ้มักเก้าศูนย์ เก้าศูนย์มันมันสิเอาเลขคำนวณของสูตรผมมาออกงวดนี้บ่ฮะ
เฮ้ยอย่าปากแห้งมันมาน้ำกันแล้ว
บ่โอ้มานำกันแล้วบ่ โอ้เอาสั่น
มาแล้ว
บ่
มันมาแล้ว
งวดนี้ก็ปล่อยแล้วดิ
แต่จังว่าบางเทียม บางเทียมันสอดพอวอมาให้จังไหนยังวะ
โอ้ยมันแม่นแล้วมันแม่นแล้วอาจารย์บัดนี้ไทเฮา
อืมมันเนี่ยถึงที่ห้องแล้วนะ
ครับผม แต่งวดนี้เนี่ยว่าเพื่อนส่วนตัวผมผมก็มั่นใจเด้ ผมปล่อยไปแล้วดิเลขนะ
อืม โอ้ยบ่ถิ่มนี่เห็นจังซั่นบ่บ่ถิ่มนี่บ่เข้ากับยามัน
ผม เอามันมันถือมันผิดเป็นเรื่องธรรมดาอาจารย์เอ้ยจักสิว่าจังได
เออเออ
คันถือสุงวดที่มีหม่องอยู่บ่ไทเฮา
วันนี้ บ้านนี้จะเบิ่งเด้อแถวข้างล่างไปเห็นบ่
ครับ
เฮาเฮาเฮ็ดสูตรสองมันมีหนึ่งเห็นบ่
ครับ
ระวังไว้
โอ้
นั่นละมันอยู่แถวล่างเลยล่ะถ้าเบิ่ง
หนึ่งนี่มันเปลี่ยนตาสั่งอยู่ที่งวดนี่
มันติดแต่สร้างอยู่ที่หนึ่งเนี่ย
หนึ่งมันเปลี่ยนตาสั่งนี่งวดนี่
บ่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้าอ่ะ
นั่นละ เนี่ยเห็นว่ามันสิจับคู่ตัวใดท่านละบัดแม่นว่า
เออ เออจุดหนึ่งมันยืนเลยดิ
ยืนหนึ่งยืนแล้ว
เออเจ้าสิไปอดทนหยัง
อืมบ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่ท่อนตัว
ว่าเฮ็ดปัญญา ปัญญาซีมันก็มาเนาะมันก็ยืนอยู่บางอย่าง
แม่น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  ว่าเพื่อนน่ะ
อันนี้ก็บ่ได้ย่อง บ่ได้ย่องสู่เจ้าของเนาะมันเข้ามาอีหลี
ครับ ย่ำมันเขาย่ำมันเขาเนาะ
เออนั่นมันเข้ากระเป๋าเอา
ครับ
ยังมันตกเลยเฮ็ดเจดีอยู่บัดนี้แต่ผู้เอาก็เอาบ่ได้หรอกว่า
ครับผม
มันทุนหลายทุนบ่หลาย
เอาแล้วบัดนี้ ว่าเพื่อนศูนย์กับห้าเนี่ย มักตัวใดหลายห้าแม่นบ่
หาหาคันมันให้ก็เนี่ยให้หา
ห้ากระจับใส่หนึ่งรถเปียงไหลอีพอ
แต่ว่าก็อย่าตัดถิ่นหามันมาคู่
ครับศูนย์ห้านี่จี
มันจังไรจะได้หาศูนย์เจ็ดนี่เห็นบ่
ว้ายบ่ว่าแล้วมานำกันดีพร้อมเด้
บ่ เออบ่บ่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าอยู่ประมาณนั้น
อืม
เห็นแต่แบบนี้ก็ห้าเจ็ดเห็นบ่มันจังไรบ่
ครับ ครับผม
อืมระวังมันว่าจะกินไปเรื่อยจะกินจะเข้า
ครับ
โอ้ยระดับนี้บ่ซื้อเลยว่าเก้าบาท
เอาชื่อคือเฮียชื่ออยู่บ่ชื่อจังไหนเดี๋ยวนี้ ยามมันบ่มีก็ใส่ชื่อคือเก่าตัว
เฮ็ดได้มันสิไปถมหมู่ได้เก้าบาทนึง
ถมบ่ได้ก็สิเฮ็ดจังไดลางวดได้ทุบครั้งน่ะมันก็ได้ซื้อตามให้มันทั่วสู่โตเนาะ
เรียกออกมาขาสั่นดิ่งคิดโอ้
เออ
ไปหาใจเนาะใจเขาเนาะ
<laughs> เลขถูกแต่ว่าบ่ถูกเลข
บัดนี้ก็สิไปวานเขาเขาก็สิไปวานบ่ไหวมันมันคือว่ามันเงินบ่หลาย
ครับ
ซื้อตัวนี้จะต้องบนล่างไปกลับอีกก็เบิดแล้ว สองพัน แล้ว
ครับ
โอ้ยตัวสิบ่อวยหมด หาหางหกหางมันก็บ่ไหวแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันเป็นเลขตัวเก่านำว่าเจ้าของ ซื้อมันบ่ถือมันบอกก็เลยเครียดบ่เอาแม่นว่าซั่น
ครับ
บอกซ้ำมันอีก
อืม
เออ
นี่ล่ะเขาเจ้าว่าเลขถูกแต่ว่าหั้งบ่ถูกเลข
เอา อ่า
ตัว
ไปอยู่พุ่นฮะ
เขาเจ้าว่าอันเลขถูกบ่ถูกเลขหั่นตัวซั่นดอก
เออ มันสิ ถือกัน งวดนี้ล่ะมันสิอะ
งวดนี้ล่ะมั่นใจแล้วงวดนี้มาแท้ ยิ่งเด่น
งวดนี้มาแท้คือ
ผมสิจับ
ตะตะผู้
ผมสิจับชนกันเลยดิ
ก็ผู้ฟังฟังฟังทางนั้นก็ยังว่าสิมาเนาะต้องมาฟังทางนี้ก็ว่าสิไปคือกันนี่
ว่า เออมามาพ้อกันอยู่กลางทาง
จังว่าคือว่าอยู่คือว่าอยู่บ่เหลือ
<laughs> เออ เป็นได YouTube ฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้ อาสัญญาณคือหายไป
หามือนี่ อาชีพเก็บใส่ครบไปแล้วเนาะ
ครับผม
เออ เหลือยังอีกกัน
บ่เหลือหยังแล้วเดี๋ยวตั้งแต่ขอบคุณครับตอนแล้ว
เหลือแต่ของเงินเจียมหน่อยนี่
เออ <laughs> เออ เอา
เอามันได้ได้งวดนี้เด้อ
ครับครับวันนี้เราต้องสู้ไปด้วยกัน
นี่แหละที่มามันมาเขามันเห็นเห็นที่สิมาอยู่แล้ว เราเห็นช่องทางมันอยู่แล้วเอาตัวนี้ไปใส่อีก
เอาเอาอาจารย์ อาจารย์ ผมผมสิเว้าสู่ฟัง
ว่า
เด็กน้อยได้เบิ่งคลิปผมบ่เด็กน้อยยมทูตน่ะเด็กน้อยเลขยมทูตเห็นบ่
เออ เห็นอยู่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่
งวดก้อนแก้ให้
แค่แม่พัด
งวดก้อนแก้ให้ห้าเจ็ด แล้วก็ให้เจ็ดเก้าดิ งวดนี้แก้ให้มาหาหกหกห้า
เออ บ่
แมน แก้บ่แก้มาแก้มาหา
อื ม
ห้าหกหกห้าเลยแก
แต่ว่า แต่ว่าแกแกมาหา
ครับผมหกห้าไอแก้ให้ว่าห้าหกเจ็ดนะ
โอ้ อันนี้อะไรนี่งวดนี้นี่งวดนี้
งวดก่อนงวดงวดนี้งวดนี้งวดนี้ห้าหกเจ็ด งวดก่อนแก้ให้
โอ้ห้าหก
งวดก่อนแก้ให้ห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้า
โอ้ เออคันงวดนี้คันเอาหกมาขัดเนี่ยของข่อยก็ถือเด้อ
เอาแกแกว่าห้าหกว่าสั่นห้าไอ้แกว่าห้าหกหกห้าแต่ว่าบัดแกไป
เออ
แกไปเขียนเลขสามตัวแกเป็นเขียนเป็น อ่าห้าหกเจ็ดบาทนี่
นั่น มันกับหกเกียรมันกับบ่มีเก่าของข่อยนั่นมันสิบ่ถือเลยล่ะ
เอาบ่มีเขาก็เอาหกออกเขาก็จับหามาชนกับเจ็ดส่วนตัว
อ๋อ เนาะก็มันก็เป็นไปได้เบิดล่ะเพราะว่าข่อยมันอยู่ในสูตรมันบ่มีเลย
เออ
บ่มีเลย
อืม
หกกับสามนี่บ่มีเลย
ครับ
แต่ว่าศูนย์นี่พ่อว่าก้อนงูกับปัญหา
ครับ
เอ้ยก็ ต้องเชื่อมันของเจ้าของแล้วเนาะ
โอ้ยก็สร้างว่าเนาะสิไปเลี้ยงลูกเพื่อนจังไดก็เลี้ยงลูกเจ้าของแหล้วเนาะ
เออมัน เฮ็ดมาจักปีแล้วบ่เคยพลาดจักเทื่อ
อืม
ยึดตั้งมันสิผิดแต่เฮาจับคู่ซื่อๆ
มันมันเป็นธรรมดาคันความหมาย
เอออยู่ในตารางถ้าเฮาอั่นมีไหวพริบเฮา เอาตัวนั้นเอาตัวนี้มาใส่เอาสูตรเอาของผู้นั้นมา